อ่าสวัสดีคุณหมอมินนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องราวเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะ อ่าโดนนะครับ เอฟ ซี โดนนะครับ คดีโดนคดีเพิ่มนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า ช่วงช่วงดวงชะตานะครับ ช่วงดวงชะตาตกนะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เออเกิดขึ้นได้ โดนคดีเพิ่มนะครับ เอฟ ซี นะ เอ่อทั้งทั้งที่คดีนี้นะครับ นานแล้วนะ แต่ตอนนี้เขารับฟ้องแล้ว เอฟ ซี นะครับเขารับแล้ว อ่า แต่ก่อนนี้เขาว่า นะครับแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้รับนะครับ มาต้องสามปีสี่ปีแล้วนะครับ เออก็ดึงกันมาตลอด ยื้อกันมาตลอด นะ ยื้อกันมาตลอด แต่ปัจจุบันนี้รับแล้วครับ รับมาเป็นคดีแล้วนะ รับฟ้องแล้ว โอ้โห เอฟ ซี เอ้ยนะครับ งานนี้ คงจะตุยแน่นอนเลย คงจะออกยากแล้วล่ะนะ <laughs> เครียดเลยนะครับ บอกบอกกันสั้นๆว่าเครียดเลยงานนี้นะครับ โอ้โห ช่วงช่วงดวงตกนี่มันอะไรก็มาอะไรก็เข้านะครับ บอกได้เลย อะไรก็มาอะไรก็เข้ามาตลอด เอ่อตอนแรกๆนี่ นะก็มีแต่คนช่วยเหลือใช่ไหม พอตอนนี้ล่ะ เขาไม่ช่วยแล้ว ไม่มีใครช่วยแล้ว เอ่อคนที่ร่วมนะครับ คนที่ร่วมก็โดนไปด้วย อ่าคนที่ร่วมก็โดนไปด้วยนะครับ เอฟ ซี โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วงานนี้นะครับ ไปกันใหญ่ คุณช่างบอยนะครับ ดวงใจนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ไปกันใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ นะ โอ้โห เป็นไปได้ยังไง เอฟ ซี อ่า เขารับแล้วนะครับ รับฟ้องแล้วนะครับ เข้าสู่กระบวนการแล้วงานนี้ก็ ผิดเต็มๆอ่ะ อ่าผิดเต็มๆนะครับ เรื่องนี้นะครับ บอกได้เลย ผิดเต็มๆแล้วก็ติด ติดแน่นอนนะครับ อ่าติดแน่ๆเพราะตำหลักก็ติดอยู่แล้ว <laughs> เออตำหลักก็ติดอยู่แล้วโดนอะไรครับ คำเอ่ยนะครับ เอ้าก็โดนคดีเพิ่มไง เออโดนคดีเพิ่มแล้วคดีเนี้ย น่าจะเป็นการ เป็นการขู่กรรโชกทรัพย์หรือเปล่านะครับ เป็นการขู่กรรโชกทรัพย์หรือเปล่า คดีนี้ อ่า อันนี้หนักนะครับเอฟเอสบอกได้เลยขู่กรรโชกทรัพย์นี่หนักนะคดีเป็นคดีที่หนักนะ เออแล้วก็มีมีคนร่วมนะครับ มีคนร่วมด้วยนะครับ เป็นคนที่ อ่าเป็นคนที่มีสีด้วยนะครับ เอฟ ซี โอ้โหงานนี้ไปกันใหญ่นะครับ บอกได้เลยว่า อ่า แล้วเขาก็จะไปแจ้ง เขาก็จะเอาสำนวนเนี่ยไปแจ้งข้อกล่าวหา เอฟ ซี อ่า คุณโวยนะครับ ตกข่าวจ้านะ ใครใครคะ <laughs> ใช่ไหม คุณนิตยานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังนะครับ เอ ซี แต่โดนแน่นอนนะครับ แอดบอกได้เลย โดนแน่ๆ เพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีคดีที่เขาค้างค้างมานานแล้ว น่าจะเป็นคดียาด้วย เอฟ ซี เอ่อคดียานะ อ่า เอฟ ซี นะ คดียานะ เอฟ ซี นะ ต้องเน้นนิดนึงนะครับ อ่า คดียานะ โอ้โห อันนี้บอกได้เลยว่างานนี้ไม่ไม่ธรรมดานะ อ่า รู้สึกว่าอัยการเขารับเรื่องแล้วนะครับ เขารับเรื่องเป็นคดีแล้วนะครับ ก็ทำการ อ่าดำเนินการฟ้องนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า ติดยาวเลย อะไรติดยาวนะ ว้าย น่ากลัว นายแอด ใช่ครับผม น่ากลัวสิ อ่า เดี๋ยวเขาก็จะเอา เอาสำนวน เอา เอาคดีเนี่ยนะครับ ไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับ เอาสำนวนไปแจ้งข้อกล่าวหาเลย อ่า ใช่ครับผม ปิด ปิดมานานสามปีกว่านะครับ ช่วยกันแก้สำนวน ถูกต้องครับ แสดงว่าช่างบอยนี่น่าจะรู้นะครับ มีโหลดไหม โอ้โห แม่คุณก็ต้องการคนนี้ใจเย็นๆครับ อันนี้ใจเย็นๆ เป็นเคส เคสอื่นนะครับ เป็นเคสออก ออกต่อไปนะครับ เออ เคสนี้ เออ เป็นเคสต่อไป เออ แม่คุณก็ต้องการตรงนี้จังเลยเนาะ คุณก็ให้ คุณไม่ให้เขาทำงานเลยนะ คุณวิรุธ เออ ให้เขาทำงานบ้างนะ ตอนนี้ คุณประสิทธิ์ได้งานทำเพิ่ม มีงานทำยาวๆ ไม่ดีด้วยเหรอ ด้วยนะ ใช่ไหม คืออันเนี้ยไม่เกี่ยวกับทางนี้เลยนะ เออ ไม่เกี่ยวกับ อ่า ท่านผู้รู้กฎหมายที่นี่นะ ไม่เกี่ยว อันนี้ทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องไปทำเลย อันนี้ทำไม่ได้เลย ไม่เกี่ยวเลย <laughs> เออ ไม่เกี่ยว นะ ไม่เกี่ยวเลย ตอนนี้นะ บอกตรงๆว่า ดวงคนเราน่ะ ถึงตอนได้ตกนะ ถึงตอนตกเนี่ยมันก็ตกยาวเลยนะ มีแต่เรื่องราวที่เข้ามาหาตัว เพราะอะไร เพราะว่าตัวเองทำไว้ไง เป็นผลงานของตัวเองที่ทำไว้นะ ก่อนๆที่ทำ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 ไว้เยอะ แล้วก็หมกเม็ด ตอนนั้น อ่า คุณอยู่ข้างนอกเนี่ย ตอนนั้นน่ะ คุณก็ทำเอาไว้นะ ปกปิดเอาไว้นะ หมักหมมเอาไว้เยอะแยะมากมาย ตอนก่อนเนี้ยมีอำนาจ มีบารมี มันก็ไม่มีปัญหาถูกไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออ ทุกคนก็ช่วยกัน ปิดบังปกปิดนู่นนี่นั่น แต่พอมาปัจจุบันเนี้ย รัศมีมันไม่มีแล้วไง เออ ใครก็ช่วยไม่ได้ ใครก็ไม่ช่วย เพราะว่าคุณไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้นี่ก็จบแล้ว คราวนี้มันก็มารัวๆนะ อะไรที่มันอยู่ข้างใน ใต้ผงใต้ผม มันเอาออกมาหมดแล้วตอนนี้ เออ ซวยนะครับ บอกได้เลยนะครับ อืม ใช่งอกใช่ไหม ใช่ทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้นแน่นอน ถูกต้องนะครับ สวัสดีคุณโยโย่ด้วยนะครับผม อ่า แม่แม่หลังบ้านใช่ไหมเออคนที่รู้กฎหมายแต่เอาก็ เอากฎหมายมาแก้ไขเพื่อประโยชน์ ก็นั่นแหละนะครับ คนที่รู้นะ เขาก็คิดว่ามันไม่ย้อนกลับเข้าตัวไงช่างบอยเขาก็ไม่คิดว่าจะย้อนกลับเข้าตัวไงแต่นี่มันย้อนแน่นอน สมัยก่อนคุณอยู่ข้างนอกคุณก็ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคุณมีบารมีใช่ไหม มีอำนาจพอสมควรมีบารมีเนี่ยนะครับใครก็ทำคุณไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคุณมี connection กับคนนู้นกับคนนี้นะครับคุณรู้จักคนนั้นคนนี้ระดับใหญ่ๆอ่าคุณก็รอดไปได้แต่อันนี้ไม่มีใครแล้ว <laughs> คุณก็กลายเป็นคนธรรมดาธรรมดาธรรมดานะครับอ้าวคนนี้ก็มาสิจะเหลือไหมล่ะงานนี้นะครับ ก็เข้ามาหาตัวสิ โอ้โหแม่นอกไส้ทำไงคราวนี้โอ้โหแม่นอกไส้ไม่น่าจะพูดถึงนะตอนนี้บอกตรง เอ่อแม่นอกไส้นี่เครียดแล้วบอกไงว่าทำอะไรไม่ได้แล้วช่วยเหลือก็ไม่ได้แล้วมันเต็มไง อ่าเขาเรียกว่าผิดเต็มเต็มดอกนะครับ งานนี้ยาวบอกได้เลยยาวเต็มเต็ม ใช่กฎแห่งกรรม แน่นอนอ่ะก็ทำเอาไว้มันไม่ใช่ใครจะไปกลั่นแกล้งได้นะแอดว่าเลยไม่มีใครจะไปกลั่นแกล้งได้นอกจากการกระทำของเขาเอง ต้องล้วนๆการกระทำของเขาเองล้วนๆอ่า คนจ้องดูทั่วโลกนะใช่ไหม นี่แหละนะครับ คุณ คุณยายลำไยจ้าแอดนะครับโอ้ขอบคุณมากครับผมนะครับ นะชัดเจนไหม เอฟ ซี ตอนนี้ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า แค่อยู่ข้างในเนี่ยก็รับรับเละแล้วแค่แค่ไอ้เรื่องราวหลักของเขาเนี่ย ก็เละแล้ว อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเสริม <laughs> เป็น option เสริม เอฟ ซี มันเป็น option เสริม เออเป็น option เสริมแต่ option เสริมนี่ก็ไม่เบานะ หนักๆทั้งนั้น เออหนักๆทั้งนั้น option เสริมเนี่ยหนักๆทั้งนั้น ใช่ครับผม ใช่ คือปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่มีโอกาสเลยล่ะ ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลย อยู่ยาวๆเน้นเลยล่ะไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นคืออยู่ยาวๆ อ่า เหนื่อยแล้วใช่ไหม <laughs> เอ่อต้องใช้บันไดเลื่อนโอ้ไม่ต้องแล้วนะตอนนี้นะบอกได้เลยว่าโอ้โหลำบากแล้ว คือตอนที่อยู่นะตอนตอนที่คุณมีกำลังที่จะทำใช่ไหมคุณก็ทำไปทั่วเออทำทุกเรื่องทุกราว เออทำแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ใต้พรมซ่อนไว้ใต้พรมอ่าเห็นไหม พอตอนนี้คุณไม่มีอำนาจใช่ไหมไม่มีบารมี มันก็ย้อนกลับมาหาตัวนะอืม นะคุณโอชินนะครับสวัสดีครับผมเอาใบ ป่าหวายใช่ไหม <laughs> อันนั้นใจเย็นๆนะอันนั้นโดนแน่นอนนะ เอฟ ซี นะ อืม ใช่หลานน้องไส้ใครเนาะนะครับ <laughs> เออใครเนาะ เออนั่นนะสิ คือมันไม่กล้ามาเล่นหรอก เดี๋ยวก็จะหาว่ากลั่นแกล้งอีกโอ้โหถ้าบอกกลั่นแกล้งก็ดูไม่จืดแล้วงานนี้ใครจะมากล้ากลั่นแกล้ง เออ <coughs> ไม่มีใครกลั่นแกล้งโหเขาระดับนั้นจะมากลั่นแกล้งได้ยังไง ใช่ไหม ไม่มีใครเขาจะไปกลั่นแกล้งหรอกระดับนั้น เสียดายเงินใช่ไหม คือเงินไม่ได้เยอะนะเงินที่เขาเสียกันอะที่เขาไอ้นั่นกันอะ เอ่อที่เขา อะไรนะ เอามามันก็ไม่ได้เยอะแต่คราวนี้ แต่คดีนี้คดีมันต่อเนื่องไงคดีมันหนัก เออคดีมันหนักคดีมันเกี่ยวข้องกับยาด้วยไง เอฟ ซี อ่า แล้วก็มีการปกปิดกันระดับ นะ ระดับผู้มีอำนาจนะครับ อ่าระดับอ่าเขาเรียกว่านายพรานนายพรานดีกว่าอ่า ผู้มีอำนาจเขาก็ทำกัน นะก็โดนไปด้วยโดนกันทั้งก๊วน โดนกันทั้งทีม เออใครมีส่วนร่วมก็โดนหมดแหละ เพราะคราวนี้ ไม่มีใครปกป้องใครได้แล้ว อ่าทุกอย่างก็เอาขึ้นมาอยู่ข้างบน แต่ก่อนนี้อยู่ใต้ดินไง อ่าเอาไปดองไว้นะครับ เออเอาไปดองไว้ เออเอาไปดองไว้จนดองแล้วจนเป็นอ่ะเป็นจนกลายเป็นเน่าอ่ะ <laughs> เออถ้าเป็นพวกมะม่วง อ่านะเป็นพวกอ่า มะยมมะเยมเนี่ยดองจนเน่าอ่ะเออ มันลงโทษอยู่แล้วบอกตรงว่าเขาเอาขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยนะ โดนแน่นอน ยังไงก็โดนเพราะว่าคุณเขาคุณไม่มีโอกาสที่จะป้องกันตัวเองได้แล้ว อ่าเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันคุณไม่มีแล้ว นะ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง เออ ไม่มีสามารถจะคุ้มกันโรคภัยไข้เจ็บได้เลย คือมาเท่าไหร่ก็เข้าเท่านั้น ตอนนี้นะ มาเท่าไหร่เข้าเท่านั้น ภูมิคุ้มกันโรคไม่มีแล้ว เออ แต่ก่อนมีนี่อ่าแต่ก่อนใครจะทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหม ทุกคนเขาก็กลัว <laughs> เขาก็กลัว อ่าทำอะไรไว้ เขาก็ไม่มีปากมีเสียงอ่ะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์มีปากมีเสียง แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว คุณก็กลายเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เออ ซึ่งไม่มี connection กับใครทั้งนั้น เออ เพราะว่าหัวโขนได้ถูกถอดออกไปแล้ว อ่า เห็นไหม ใช่ รอ รอยึดคืน แค่ยึดคืนนะ แค่ยึดคืนเจ้าของนี่ก็ตายแล้ว <laughs> ยึด ยึดคืนนี่ก็เตาตุยแล้วนะครับ บอกตรงนะ ถ้าเรื่องเอาแค่เรื่องหลักนี่ก็ตายแล้ว โอ้โห อันนี้เรื่องรองมากันเป็นพวนเลย เออ ไอ้ที่โดนเนี่ย ไอ้ที่โดนอยู่เนี่ย ขนาดเรื่องรองๆทั้งนั้นนะ ที่โดนอยู่เนี่ย ยังจุกขนาดนั้น เออ ไม่ต้องคาดหวังไว้จะได้มีโอกาสออกมา เอฟ ซี ไม่มี ไม่มีโอกาสแล้ว เออ นะ ไม่มีโอกาสแน่นอน แอดพูดได้เลย ไม่มี คุณไม่มีโอกาสได้ขยับตัวแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่า มันเต็มขนาดนั้น มันมัดตัวได้แน่นขนาดนั้น หลักฐานไม่ต้องถามแล้วครับ เต็ม <laughs> เออ หลักฐานพร้อม เออ เขาทำ ทำมานานแล้วด้วย หลักฐานเนี่ยทำมานานแล้วด้วย เออ เพราะฉะนั้นงานนี้นะครับ มีทางเดียวคือรับกับรับอย่างเดียว